สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอยู่ที่แขวงคำม่วนพี่น้องเอ้ย แขวงคำม่วนเนาะ ท่าแขกเนาะ สปป.ลาว เป็นครั้งแรก ที่สิมาเดินตลาดท่าแขกหรือว่าแขวงคำม่วน กับพี่ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ พี่ต๋อง หรือว่าเสี่ยต๋อง มากับสาวนีพี่น้องเอ้ย มากับสามคนมื้อนี้ ครั้งแรกเฮาอีก เป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งทำอิด ว่างได้ รถมันคือแล่นแฮงแท้ บ่เอ้ย ตลาดหยังอันนี้
ตลาดนาโบ
ตลาดนาโบ มีแต่ยามมื้อแลงบ่ อ๋อ ตลาดนาโบ ตลาดนาโบ โอ้ อันนี้เขาเรียกหมูปิ้นนะบ่
แม่นแหละ หมูปิ้น
หมูปิ้น เหมือนวัวปิ้น หมูปิ้น แต่อันนี้ไม่ได้ปิ้นแล้ว อันนี้สงสัยมันไม่ปิ้นแล้ว <laughs> แม่นบ่แม่ค้า มันเมื่อยปิ้นเลยเนาะ อันนี้มันเมื่อยปิ้นแล้ว มันก็เลยมาอยู่ตรงนี้ <laughs>
เดี๋ยวแม่ดีเด้อ ขอบใจเอื้อย
ผมไม่เคยกินสักครั้งหนึ่ง
เอาบ่
คือมันหลายแท้เนาะ
เอาเครื่องหนึ่งบ่
มีแต่ไขมันเลยว่ะหมูนี่ก็ได้
อันนี้ 250,000
เอาเบิดนะบ่ 250,000
โดย สิเอาหมดบ่
อ๋อ เอาเบิดแต่ว่าตัดครึ่งให้
อ๋อ โดย ตัดครึ่งแบบนี้
โอ้ มันคือกรอบ
ตัดตอนตัวไหน ตัดแบบนี้ละแล้วบ่ ตัดเลย
อย่าไปสับอยู่เลย ได้สับอยู่เลย ตลาดนาโบ
อันนี้ตัดบ่ ตัด โอเค เอาบ่สับบ่ ตัดเลยบ่ คือว่ายินบ่ตัด
สับคือกันนะ
อ๋อ
เอา มีน้ำจิ้มให้ต่างหากบ่
มี มี มี
ต้องกินกับน้ำจิ้มบ่ ต้องกินกับน้ำจิ้มบ่ อ๋อ ต้องกินกับน้ำจิ้ม
บ่จิ้มก็ได้ หมูแซ่บแล้ว บ่จิ้มก็ได้ หมูแซ่บแล้ว
เอาอร่อยแล้วแม่ไว้กินเลยก่อน
<laughs>
อร่อยแม่ไว้กินเลย
เอาไว้ขายเลย อยากให้คนอื่นกินนำแน่เนาะ ของแซ่บเนาะ
ขับรถมากี่ร้อยโลนะ เพื่อมาซื้อหมู
โอ้ ขอบใจ อันนี้ 250,000
โลเท่าไหร่
270,000 เอาหยังบ่เอื้อย
อ๋อ ขายเป็นโลเนาะ สงสัยเพิ่นนี่เลือกคือหนังมันแล้ว
ขึ้นราคาแล้ว ลดบ่ได้เลยจ้า
บ่ลดกะแถมติล่ะ
ทางไทยหมูน้อย มันบ่ข ของค่ะ ใช่ 250,000
พอดีบ่
โดยพอดี
แล้วไหนว่าจะแถมมา ไหนว่าจะแถม
อันนั้นมันยังไก่น้อยหนึ่งได้ บ่ได้ไล่เอาเงินได้5,000ค่ะคันเท่าไหร่เต็มสิ่งแหละ255,000โดย
<laughs>
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจ
เสียดายบ่มีเส้นเลือดเนาะสิแถมให้ซิมแต่เส้นเลือดเบิดแล้ว
เป็นเลือด
เบิดแล้ว เขายังอันนั้นยังสิออกมาให้เฮาอยู่ยานเจ้าบ่ท่า ประมาณ20 นาที นี่
250,000ก็เท่ากับ400 โลสี่ 4 โล 400 กว่า ไม่บ้านผมขายตัว1,000 กว่าบาทเนี่ยตัวเบล
เหรอหมูปิ่นนี่เหรอ
หมูหันเขาเรียกหมูหัน
อ๋อฝั่งไทยเรียกหมูหัน ฝั่งลาวเรียกหมูปิ่น
ไทยก็เป็นตัว
<laughs> ครับ
1,000 กว่าบาท
อันนี้ก็จะน่าจะปิ่นเป็นตัวเลยแต่ต้องไปที่ร้านมันมั้ง นี่เขามาลงขายที่ตลาด
ไม่รู้ว่าผมจะไปดูอาหารป่า
ไม่รู้ว่าที่นี่มีหรือเปล่านะอาหารป่า สงสัยมีแต่ไก่ป่ามั้งอยู่นี่ นี่ไงไก่ป่า ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ตลาดนาโบ
ผมไม่ได้ใส่ที่แรกไป มาใส่
<laughs>
เอามาขายที่อย่างนี้ไง
แม่ค้าหัวเราะเลย
จะปวด
ก็มันยังบ่ได้ขาย
อืม โอ้หมักม่วงน้อย จุกเท่าไดนี่หมักม่วงนี่ มันบ่คมไปถึงโซ่บ่
วันนี้เราทำ น้ำปลาหวาน
10,000 เดี๋ยวผมดูก่อน เผื่อมีร้านที่มันลูกโตกว่านี้หน่อย มันน้อยเกิน ย่านมันขม
ป้า บักเผ็ดกันงามป่านนี้ยังบ่ได้ขาย โอ้ แล้ว
ขนมอันไหน ก้อนละ 1,000 กีบ
เอา 20 บาท
10,000
มีไส้ด้วย
อะไร เอา 20,000 นี่แหละ เอาใส่อีกถุงหนึ่ง ข้อยสิกินนี่ ถุงนี่ สิลองชิมเบิ่ง
ชิมลูกได้ป่ะ
ชิมลูกหนึ่งได้ไหม จะบอกว่าได้ จ่ายเงินแล้วเหรอ อ๋อ อร่อยนะ แซ่บ
เจ๊ซื้อเยอะเลย เดี๋ยวหมด เห็นเปล่า ซื้อคนเนี่ย มีคนมาซื้อต่อ
เนี่ย ไม่ชอบข้าวจี่ อ๋อ กินไม่เป็น
ฮะ
ข้าวจี่ปิ้งนะ
จะกินด้วย
แล้วว่าเพิ่นอยากลองเบิ่ง
มันเหนียว
มีแต่ข้าวจี่ปิ้งเอาครับ
ที่ชุดเอานี้อันปากต้นไปแล้ว
<laughs>
ปลาน้ำของนะตัวนี้
ตัดต้นยักต้นนี่ บ่ แม่ ตัดจักต้นนี่
ตอบอยู่
ตัดจักต้นเหรอ
อันนี้นี่อยากเว้าเรื่องว่าอันนี้ เออ ตัดรูปแล้วมันเสียนำกันเลยนี่ นี่นะนี่ โอ้ย เฮาอยากว่า
ใหญ่เจ้าคือกัน เอากี่โลคะ โล 4 โล 4 ขีด ตัวไหนแม่ อันนี้โล 70 โล 6 โล 6 ขีด
ปลาน้ำของเบิดบ่นี่
แม่น ปลาน้ำโขงเบิดเลย เพราะว่าตลาดนี้เขาขายปลาน้ำโขง
แล้วตามนะว่ามีปลาเซ
เออ อยู่อันคนละแจได้ อันนี้นี่ก็ต่างหากนะ
ครับ เด็กหิ้วของ วันนี้อยู่ที่ตลาดนาโบ แขวงคำม่วน พี่น้องเอ้ย แขวงคำม่วน หรือว่าเมืองท่าแขก แขวงคำม่วนนี่แหละเนาะ ตลาดนาโบ
หาให้ได้จ้ะ สามมา 5,000 ตีเป็น 20,000
แกงเลียงใส่เห็ดนู้นด้วยนะ มีอะไรล่ะ ฮะ
เน่าแล้วว่าซื้อตรงค่ะ
ฮะ แม่บ่มีเฮาอะ มีแต่แม่มันบ่มี เฮาบ่มีดอก เดินไปติดเฮาคนเดียว ใจ ยังไว้ ทอง